ไอ้ที่มีก็มี หม่องที่มีก็มีพี่น้อง มันยังเล็กอยู่ เนี่ย ยังเล็กอยู่พี่น้อง
นี่ตรงนี้เป็นต้องไปที่นู้น
ให้เดินไปหาตรงที่ต้นสูงกว่านี้หน่อยนะ นะพี่น้อง จากตรงนั้นมาตรงนี้ ไม่มีเลยพี่น้องเห็นไหม มันจะเป็นเฉพาะจุดเขาพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็จะไม่เห็นละ หรือเขากำลังโผล่ดินขึ้นมาอยู่พี่น้อง เดินหาใหม่ <laughs> เราไปหาหม่องใหม่พี่น้อง มามองใกล้ๆ เราก็จะเจอ โอ้ย ป้าทางนู้นน่ะเขียวอึ้มลืมสวยจริงๆ เลย อ๋อ มันใกล้แม่น้ำนี่เอง จ้า ป้าด อันนี้เราไม่อันนี้เลย เดินหาหม่องใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเราเดินไปหาหม่องใหม่ก็พี่น้องเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอหม่องใหม่เดี๋ยวจะรายงานให้ดูพี่น้อง สวัสดีค่ะ ซับสไครบ์บ้านมะกิ่งเลยเด้อ อุ้ย